ค่ะนีโม และนี่ค่ะเป็นแปรงนั่นเองค่ะ This is the brush. Used for cleaning for good healthy. ใช้เพื่อการทำความสะอาดและสุขภาพที่ดีของนีโม่นั่นเองนะคะสำหรับนีโม่ค่ะเป็นสิงโตเพศเมียปัจจุบันนีโม่มีอายุที่สามปีนั่นเองค่ะนีโม่ is female lion and age three years old. นีโม่是四岁的太阳是三岁。เอาละค่ะเรามาต่อทางด้านนี้เลยนะคะนีโม่ This way นีโม่ ขวานีโม่ อ่านี่ก็เป็นแปรงของนีโม่นั่นเองค่ะ这是这是洗澡的方法เป็นการทำความสะอาดให้กับนีโม่นั่นเองนะคะ และสำหรับสิงโตถ้าเป็นสัตว์สังคมค่ะชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนั่นเองค่ะ Lion is social animal and like to live in group. อ่าเรามาพบกับนีโม่กันต่อเลยค่ะ ด้านนี้เลยค่ะนีโม่ This way นีโม่ เอาละค่ะพร้อมนะคะนีโม่ No. ไม่กระโดดนะคะว่าไงคะนีโม่ Why did you jump นีโม่ทำไมล่ะคะ เอาละค่ะงั้นเรามาช่วยกันนับพร้อมกันดีกว่านะคะ Now 我们一起就是 let's count together, okay? โอเคค่ะ one อ่าด้านนี้เลยค่ะนีโมนีโมเข้ามา นีโม jump และนี่เป็นการกระโดดของนีโมนั่นเองนะคะ这是他的表演และนี่เป็นการแสดงของนีโมนั่นเองค่ะ这是他的表演เรียบร้อยไปแล้วสำหรับการแสดงของนีโมนะคะ Thank you Nemo and we keep up.
เอาล่ะและต่อไปนะคะเรามาพบกับนาเดียกันต่อเลยค่ะ Now let's meet นาเดีย 我们来看นาเดีย อ่าแล้วสำหรับนาเดียนะคะด้านนี้เลยค่ะนาเดียนะคะนาเดียเข้ามา来这边นาเดีย และสำหรับนาเดียค่ะในตอนนี้นะคะเขามีอายุสองปีนั่นเองค่ะ Now นาเดีย two years old 现在นาเดีย他也是两岁และความสามารถของนาเดียนะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเอาล่ะลงมาก่อนค่ะนาเดียนาเดียเข้ามา และสำหรับเสือโคร่งนะคะสามารถวิ่งได้เร็วกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ Nadia can run up to sixty kilometers per hour. 老虎可以跑六十公里一个小时。อ่ะพร้อมหรือยังนะนาเดีย Are you ready? และนี่เป็นการเดินลอดขาระหว่างนาเดียกับเจ้าหน้าที่ของเรานั่นเองค่ะ เป็นการแสดงความรักและความสนิทสนมนั่นเองนะคะ และสำหรับนาเดียค่ะเป็นเสือโคร่งเพศเมียนั่นเองค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยไปแล้วสำหรับการแสดงของนาเดียนะคะ这是她的表演。Thank you, Nadia and our keeper. ไปแล้วค่ะสำหรับนาเดียนะคะ โอเคค่ะและตอนนี้นะคะเรามาพบกับเจ้าหน้าที่ท่านต่อไปกันเลยค่ะ We would like to introduce our keeper. 现在我们来看演员。โอเคค่ะและเขามาพร้อมกับสิงโตขาวด้วยกันค่ะ He come with white lion 他的白狮来 มาแล้วค่ะสำหรับสิงโตขาวนะคะ และสิงโตขาวตัวนี้ค่ะชื่อว่าจันวานั่นเองค่ะ White lion name is จันวา白狮他叫จันวา เอาละรอจันวาเข้าประจำจุดได้เรียบร้อยก่อนค่ะ และมาพบกับเจ้าหน้าที่อีกหนึ่งท่านกันเลยค่ะ and next one our keeper.
โอเคค่ะและเขามาพร้อมกับสิงโตด้วยกันค่ะ He come with lion 他们进来 และสิงโตตัวนี้ชื่อว่าอันนานั่นเองค่ะ Lion name is Anna ชื่อข้าเจ้าอันนา มาแล้วสำหรับอันนานะคะ รออันนาค่ะเข้าประจำจุดให้เรียบร้อยกันก่อนค่ะ โอเคค่ะและตอนนี้นะคะเรามาพบกับจันวาดกันก่อนเลยค่ะน้องเลสมีจันวาด我们来看จันวาด สำหรับจันวาดของเราค่ะเป็นสิงโตขาวนั่นเองค่ะจันวาดชื่อปลายซื่อ พร้อมนะคะจันวาด Are you ready? และสำหรับจันวาดค่ะเป็นสิงโตเพศเมียนะคะปัจจุบันจันวาดมีอายุสองปีนั่นเองค่ะจันวาด is female lion and now she is two years old. จันวาด是岁的他年龄是两岁。